สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการขุดรากสยามยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ผมขวัญฉายาจะพาท่านผู้ชมไป ดูวัดอรุณกันนะครับ เราจะเที่ยวย้อนอดีตไปด้วยกัน จากมุมนี้นะครับ ผมอยู่ที่ตลาดท่าเตียนและกำลังจะข้ามไป ชมวัดอรุณที่นี่นะครับ เห็นได้ชัดว่ามีความสวยงามมากนะ ถ้ามองจากท่าเตียนนะครับ และนี่คือท่าเรือ ที่ผมข้ามมาจากท่าเตียนนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับ ท่าเรือ วัดอรุณนี้ครับ เดิมนั้นมีชื่อว่าวัดแจ้งนะครับ เนื่องจากว่าพระเจ้าตากสินก็พายเรือมาถึงตรงนี้และให้เรียกวัดนี้ว่าวัดแจ้งนะครับ แล้วผมก็ยึดตั้ง เมืองราชธานีที่นี่นะฮะ ในรัชกาลที่สอง พระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ ทรงโปรดปรานที่นี่ แล้วก็ทรงให้เป็น วัดประจำรัชกาลพระองค์นะฮะ แล้วก็มีช้างเผือกสามเชือกที่มาจากต่างที่กันนะ มาจากชมพูทวีป แล้วก็ จากเมืองน่านและเมืองเชียงใหม่นะครับ ซึ่งพระองค์ได้ทรง นำเข้ามานะครับ เป็นช้างเผือกทั้งสามเชือกเลยนะครับ ตามความเชื่อว่าพระองค์มีบารมีนะครับ ก็พระองค์ทรงโปรดให้มี การพัฒนาวัดนะ ให้ เป็นที่สำหรับ เป็น พระมหาธาตุนะฮะ ตาม เหมือนอย่างอยุธยาก็จะมีวัดมหาธาตุนะ ประจำพระนครนะ และวัดแห่งนี้ก็ถูกเลือกให้เป็น วัดมหาธาตุประจำพระนครนะฮะ จะสังเกตว่าต้นบันไซก็ เป็น ส่วนหนึ่งของ สวนแห่งนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาก็ มาชมต้นบอนไซได้นะครับ และนี่คือศาลา ริมน้ำที่เป็นรูป เป็นสถาปัตยกรรมแบบกงจีนนะครับ ผสมผสานกันนะครับ ก็ นี่คือรูป ปั้นแกะสลักสไตล์จีนนะครับ นี่น่าจะเป็นกินรีนะครับ ที่เป็น สหเดชะนะครับ ทวารบาลนะครับ ซึ่งหมายถึงผู้ที่เฝ้า ประตูทางเข้านะครับ ก็เป็นเทพในนิยายของ ในนิยายของวัด นิยายหินพมาน หินพมานนะ หินพมานนะครับ อันนี้ฮะคือเป็นท่าเรือสำหรับจัดพระราชพิธีของ ราชวงศ์นะครับ ที่ ตามศาสนาตามวัน ทางศาสนาที่สำคัญนะครับ ในประวัติศาสตร์นะครับกงเหล่านี้นะกงจีนเหล่านี้ก็ใช้สำหรับ พระราชพิธีสำคัญแล้วก็ให้เป็นที่สำหรับ เปลื้องผ้าอาภรณ์ของ กษัตริย์นะครับ แล้วก็เครื่องทรง ต่างๆ เครื่องทรงฉลองพระองค์ แล้วก็เครื่องราชบริโภค มงกุฎชฎาต่างๆ แล้วก็ต้องมา เปลี่ยนที่นี่นะครับ ก็ผมเองขวัญถายานะครับ แต่งตัวเต็มสูทเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดประจำรายการเลยนะ ชุดเขียวนะครับ ก็มองไปที่ทางเข้านะฮะ เห็นว่าคนนักท่องเที่ยวก็มาชื่นชมกับที่ตรงนี้นะครับ ปกตินะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของประเทศไทย เราจะเห็นว่าในโปสเตอร์นะครับ หรือว่าในหนังสือที่การท่องเที่ยวนะ ตรงนี้จะเด่นมากนะครับ แล้วก็ตามความเชื่อนะครับ ยักษ์สององค์นี้นะครับ ก็มี หน้าที่เฝ้าบริวารนะครับ ทางเข้านะครับ ไม่ให้ สิ่งชั่วร้ายเข้ามานะฮะ ก็ยักษ์เขียวก็มีชื่อ เรียกนะครับว่ายักษ์ทศกัณฐ์นะครับ อันนี้เราคุ้นเคยดีใน ใน ตำนานของรามเกียรติ์นะครับ แล้วก็ยักษ์ขาวชื่อสหัสเดชะนะครับ สหเดชะนะครับ ซึ่งเป็นยักษ์ที่ ถูกสร้างให้ปกปักรักษาประตูมานานแล้วนะครับ จะสังเกตว่าด้านซ้ายมือจะเป็น รูปปั้นของ ทหารฝรั่งเศสนะฮะ ยืนอยู่เสด็จเด่นงะเสด็จยืนยืนเด่นอยู่นะครับ อนุสาวรีย์ธรรมเจดีย์นะครับ อันนี้ จะมีเจดีย์อยู่ด้านในนะฮะ ยอดแหลมนะครับ สำหรับ บุคคลสำคัญท่านท่านใดท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรูปที่เฝ้า นะฮะบริเวณด้านหน้าก็เป็นรูปกินรี แต่หน้าเป็นนกนะครับ นะฮะจะไม่เหมือนกินรีที่ เฝ้าศาลาริมน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านจำลองนะครับ เป็นทรงจีนให้เด็กๆในสมัยนั้นนะฮะ เด็กในส่วนใหญ่เป็น เด็กในราชวงศ์นะฮะ เล่นกันนะฮะ แต่ไม่ทราบว่าจะให้เด็กทั่วไปเข้ามาเล่นได้หรือเปล่า นะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์ที่พูดถึงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเจดีย์ของท่านใดนะฮะ ก็ ข้างในก็เข้าไปไม่ได้นะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นเขามอนะที่ผม ผมชอบมาเที่ยวมากนะ เนื่องจากว่า เป็นภูเขาจำลองนะ แล้วก็มี ถ้ำต่างๆอยู่ด้านใน เราสามารถปีนเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปโผล่ด้านบนได้นะ ซึ่งมันซับซ้อนมาก แล้วก็ เล็กแคบมากนะครับ ผู้ใหญ่เข้าไปไม่ได้ แต่ว่า เด็กเนี่ยก็เข้าไปเล่นได้นะครับ แล้วตอนเด็กๆผมก็ ชอบมาเล่นที่นี่มาก ตรงนี้จะเป็นฤาษีนะครับ ศาลาฤาษี น่าเสียดายที่ปัจจุบันก็ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้าแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะจบกันเท่านี้ก่อน คราวหน้าเดี๋ยวจะเข้าไปชมโบสถ์ข้างในกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ